โอ้รถรอรถรอรถรอ ไม่ได้เจอกันนานครับชอโดงชอโดง อู้ ลมแรงครับลมแรง วันนี้อยู่โคราชครับผม นี่ พาชมทีมงานชอโดง โอ้ มาทีมาพร้อมกันเลยครับนี่ ไป โอ้ถอยลงนี้เลยเหรอ โอ้มุมดีว่ะ ได้เลย นี่ สวัสดีไปยังทีมงานครับนี่อยู่กับพี่โม่ครับวันนี้ รุ่นห้ารุ่นห้า โอ้ นี่โอ้ มุมดีมุมดี โอ้ รถสวยรถหล่อด่านเกวียน สวัสดีครับ วิ่งไกลไหมนี่ ฮะ ฮัลโหล โอ้ไม่ไกลหรอก วิ่งเยอะไหม วิ่งเยอะไหม ไม่วิ่งอ่ะรถเยอะไหมนี่ สี่คัน โอ้ อันนี้ดินแบบเอาไปทำดินเผาเหรอ อ๋อทิ้งเหรอไป เอาไปทิ้ง ฮะ อะไรนะ โอ้ยเสื้อหมด <laughs> ZF ZS มา โอ้ วิ่งกัน สี่คันครับ อ่ะ ทรงสวยมาก เลยเลย นี่ ดูล้อหน้าดูล้อหน้าก่อนนะ นี่ฮะ ดูพี่โมกขุดหน่อย โอ้ดินดานนี่นี่ โอ้ แต่ใส่ไม่เยอะครับน่าจะงานเที่ยวครับ โอ้ ขุดแทบไม่เข้าอ่ะ ดูได้มานิดเดียวเอง โอ้ ดินแข็งโป๊กเลยครับ แต่พี่โม่นี่เอาอยู่ โอ้แตกปรวๆเลยครับดู ยัง ไป เป็นบ่อเนิบๆครับ สบายสบาย โอ้ แต่งขอบก่อน มา นี่ครับกระบะไม้นะครับคันนี้ ใช่ไหม นี่ กระบะไม้ประดู่นะครับ อ๋อ นี่ดูครับ โอ้โอ้โอ้ กระบะไม้เนี่ยไม่ใช่จะเบาๆนะหนักนะกระบะไม้เนี่ย อาจจะหนักกว่าเหล็กอะ โอ้คลานยาวเลยลูกพี่ อันนี้เถ้าแก่ขับเองนะครับ หางานเองขับเอง เหลือๆครับ ไป น่าจะหมดแล้วมั้งนี่ 4SK ครับคันนี้ มา ประมาณนี้ครับกับเจ้า พี่โม่ โอ้ น่าจะเจาะได้แค่นี้แหละ ถ้าจะเจาะลึกกันนี้ก็ต้องนั่นแล้วแยก ไม่ก็คาลิปเปอร์ โอ้มาอีกคันแล้ว โอ้นึกว่าใคร โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้วิ่งมันบ่
วิ่งครับมาแต่ขายข้าว
บ่ โอ้มาจะขายข้าว เขาขายยังไงแถวนี้
เขาเกี่ยวเขาไปขายสด
กิโลเท่าไหร่
ไม่รวมกัน ผมมีหน้าที่วิ่งไปอย่างเดียว
ฮะ
มีหน้าที่วิ่งไปอย่างเดียว
บ่ ไม่โคราชเขาซื้อกันเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถึง13 บาทไหม
ไม่น่าถึง
อันนี้ไปเทที่เดียวกันบ่ อ๋อ สวยครับฟูโซ่คันนี้ วิ่งกี่คันนี่ วิ่งกี่คัน
5 คัน
5อันนี้คันสุดท้ายแล้วดิ ไม่มีงาน รายวันอีกวะ ไม่มีงานรายวันอีกเหรอ
มีอยู่แต่ว่ารอเขา การันตีก่อน
อ๋อ เนี่ยที่พาไปวิ่งอยู่ฟาร์มไก่ วิ่งไม่ได้จอดเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยววิ่งมันเดี๋ยววิ่งข้าวเดี๋ยววิ่งดิน เอาหมดอะ อ๋อ เสียงเพราะมากเลย นี่พาลูกชายมาด้วย อ่ะโอเคเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เหลืองอาราม